ฮะ ข้อยเห็นมันเปิดร้าน เห็นมันซอยผม
มันตะเขา เขาก็ปักโดงเด้ เปิดอย่างมา มันไปลงเลย ไอ้กอมก็แล้ว แล้วเพิ่นก็ขึ้นมาเด้ ไอ้กอมก็ลงไปโรงงานโรงเรียน
คู่เขาไปแล้วเขาอันนี้
ไปหลายบ่อน
เพิ่นมาแล้วบ่มื้อนี้นะ
มื้อละไปละ
บ่
มื้อละ เพิ่นไปแล้วมื้อละ เพิ่นไปรับ แต่พ่อก็ว่าสิไปทีแรกนะอยู่ แต่เด็กบ่ต้องไปดอกยาย บ่มีคน บ่มีเลยนะ หนูบ่ไปว่ามื้อมาหาอยู่นี่ก็เลยยังบ่มื้อนี่ล่ะ คือฝนสิตกนะเฮ้ย
จักคือเป็นอึมครึม
อยู่
เป็นฮ้อนๆ อ้าวๆ จั่งใด บ่แม่นเสสิอันตกบ่อนอื่นแล้วจะเย็นคือแต่ก่อนเนาะ อันนี้ฮอดบ่เย็น แต่กะมีลมอยู่หั้นนะ
จอยพอดามนี่ล่ะ วานนี้แบบปอกแปกปอกแปกลงไปละ
เออ วานนี้ตกตอนเช้าๆ เอ้า เสียงฝนบ่ บัดนี้อันสาวหมอนนะ เอ้อ บ่ตก บ่ตกไหนๆ มันละตกอยู่เด้วะ
นี่เอาให้ยายตัวนะ ตัวที่กระมัง
มันบ่แข็งบ่
มันอันนี้
เออ อันนี้โลด